ให้มาเป็นตัวอย่างให้คนที่ทำชั่วจะได้กล้ามาหาก็ได้ค่ะ
ก็อาจจะเป็นนะกุศโลบายชนิดหนึ่งก็ได้แต่ก็เหมือนกับ
ค่ะ
พระที่ในอดีตอย่างเช่นองคุลีมาล
ค่ะ
ก็เป็นโจรป่า500เที่ยวประหารชีวิตคนเพื่อตัดนิ้ว
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ไหมนั่นก็เป็นโจรแต่ได้เป็นพระอรหันต์นะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราคิดในมุมนี้
<laughs> ฟังธรรมของพระพุทธองค์ครั้งเดียวค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ได้เลือก อาจารย์อุบล หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านอื่นๆท่านเชื่อว่าท่านทั้งหมดเนี่ยเหมือนก็เป็นองค์กรที่ท่านบอกกันมาแล้วว่าเราจะไปทำอย่างนี้ไปช่วยโลกกัน นะฮะแล้วก็
ค่ะ
มันคัดเลือกอาจารย์อุบล เชื่อว่าท่านด้วยญาณทัศนะของท่านเลือกคนเนี่ยต้องอยู่แล้วว่าทำไมจะเลือกใครไปเพื่ออะไร
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะเกิดความสำเร็จเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่สงสัย
ค่ะ
ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่สงสัยเลยในพระพุทธธรรมพระอริยสงฆ์นะครับไม่เคยสงสัยเลยมานานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะถาม
ท่านน่ะไม่น่าสงสัยแต่อาจารย์อุบลเนี่ยน่าสงสัย
ท่านนั้นน่าสงสัยอาจารย์อุบลก็อาจจะน่าสงสัยสำหรับบุคคลทั่วๆไปแต่เนื่องจากว่าพฤติกรรมที่เท่าที่เราเฝ้าดูเท่าที่มองจากสภาพอันเนี้ย
ค่ะ
หมดความสงสัย
ค่ะ
ถ้าหากว่าความไม่สงสัยของผมเนี่ยมันผิดพลาดก็แสดงว่าตัวเองเป็นคนมีบาป
ค่ะ
ที่
เป็นพวกเดียวกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่า
ค่ะ
ถ้าใครสงสัยอย่างนี้อาจจะเสี่ยงต่อการสงสัยพระพุทธองค์ด้วยอยากระนั้นเลยไม่เอาครับไม่ทำอย่างนั้น
ไม่สงสัยดีกว่า
ไม่สงสัยดีกว่าครับ
แต่วันนี้อาจจะเริ่ม สงสัยหรือหายสงสัยไปบ้างหรือยังก็ไม่รู้ที่มาเห็นคุณแอดกับ คุณแม่เนี่ยเริ่ม
ครับ
ได้รับอะไรที่เปลี่ยนแปลง
แต่จริงๆ
คุณยาย
ค่อยยังชั่วปวดหลัง รู้สึกว่าเหมือนธรรมดา
อาจารย์ปีเตอร์
ครับ
มีความรู้สึกว่าคุณยายพูดจริงหรือเปล่าหรือแกล้งพูดไปงั้น
คนนี้นะครับคุณป้ามหาภัย พูดอะไรพูดตรงๆนะครับไม่ชอบอะไรใครก็พูดตรงๆ
ป้าใหญ่
ต้อนรับเข้าสู่การเข้าค่ายหนีโรคภัยไข้เจ็บ บ้านสวนพีระมิดนะคะซึ่งรุ่นนี้เราจัดเป็นรุ่นที่3นะคะแล้วก็รับน้อยที่สุดในบรรดาที่เคยจัดมานะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่นำสิ่งของ นะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารแล้วก็ของใช้น้ำดื่มมาร่วมบุญกับบ้านสวนพีระมิดนะคะขอให้อานิสงส์ แห่งบุญที่ท่านมาทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ทรัพย์และสิ่งของของท่านมีความบริสุทธิ์แล้วก็ได้มาทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งถือว่าเป็นเนื้อนาบุญ บริสุทธิ์นะคะพระพุทธองค์ท่านสอนว่าถ้ามีความบริสุทธิ์3อย่าง อานิสงส์จะเกิดฉับพลันทันทีในวันนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ เจตนาของท่าน ที่เป็นอะไรอยู่นะคะ ที่มีทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นทุกข์ที่เจ็บป่วยก็ขอให้หาย ที่มีสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่ยากจนก็ขอให้ร่ำรวย ที่รวยอยู่แล้วให้รวยยิ่งยิ่งขึ้น ให้พบความสุขและก็ให้พบอานิสงส์ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ทุกประการ ในฉับพลันทันทีในวันนี้เลยนะคะ สาธุ
สาธุ
น้องหญิงเคยมาเข้าค่ายแล้วนี่
ค่ะครั้งที่แล้ว
ค่ะ
วันนี้เอาไข่แล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็กาแฟ1แพ็คค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าห่อใหญ่ห่อ
ค่ะ ค่ะ อนุโมทนานะคะ ทางนี้ค่ะ
วันนี้เอาพระแล้วก็
อะไรคะ
พวกผัก
โอ้โห พระเครื่อง เยอะแยะเลย
ให้อาจารย์อุบล
เอามาให้อาจารย์ทำไมคะเนี่ย
แล้วก็มีเครื่อง แบบจอบขยันพวกถังแล้วก็ผัก
อ๋อ นี่มานอนค้างตั้งแต่เมื่อคืน เอาจอบ เอาปุ้งกีเอา โอ้โห ผักเยอะมากเลยค่ะ วันนี้
เดี๋ยวเทินทานทุกคน
โรงอาหารเรานะ มีผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้ง อะไรอีกก็ไม่รู้เยอะแยะเลย แล้วก็เคยเอาหินดาวตกมาให้นะคะ ขออนุโมทนาค่ะ สาธุอาจารย์สมยศ อะไรคะ อะไรบ้างเดี๋ยวฝากถือไว้แป๊บหนึ่ง
ครับวันนี้ก็มี ข้าวสารครับไข่
ข้าวสารไข่
มีเงาะครับ แล้วก็ผัก แล้วก็
มาแย่งอาจารย์จ่ายตังค์
พ ริกแกง <laughs> แต่ตัวนี้ไปอยู่โรงครัว
เมื่อเช้านี้แอบไปซื้อกับข้าวนะคะ อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มา วันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้มาด้วย แต่มากลางคืนเอาถังใหญ่ๆอะค่ะถังแช่มา2 ถัง แล้วก็เอาอะไรมาอีกเยอะแยะเลยอะอาทิตย์ที่แล้วอะ
ก็ เครื่องมือช่างปูน
ช่างมือช่างปูนมาทุกสัปดาห์แต่คราวที่แล้วเนี่ยไปฝึกมโนมยิทธิที่ซอยสายลมนะคะ ปรากฏว่าขึ้นไปเที่ยวบนดาวดึงส์บนจุฬามณีกันได้แล้ว2 คน เดี๋ยววันนี้เราจะได้ให้เขาช่วยสาธุอนุโมทนากับอาจารย์นะคะ ให้ถึงนิพพานในชาตินี้อ้าวน้องเพชร
ค่ะ
น้องจิรเดช น้องมาร์ค
<laughs> หลายชื่อ
นี่แหละคนที่ทำเว็บไซต์ตัวจริงนะคะ เอาอะไรมาคะวันนี้
แล้วก็วันนี้ก็มีไข่น้ำมันนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็
ค่ะ น้ำยาล้างห้องน้ำผิวสวย
รู้สึก
ค่ะ
<laughs> พอดีเห็นคนมาเยอะค่ะก็แล้วก็ขนมกุ้ยช่าย
ค่ะ โอ้โห
อันนี้ของบ้านนา เอามาชิมกัน
นี่ ไอ้น้ำยาล้างห้องน้ำนี่อานิสงส์ทำให้ผิวสวย ไข่เนี่ยเป็นทานทำให้รวย
อืม
รวยอยู่แล้วก็ได้รวยยิ่งขึ้นกุยช่ายด้วยนะคะ
<laughs>
แต่เราแปลงเป็นสังฆทานจะได้รวยขึ้นเยอะๆนะคะ แล้วก็เนี่ยทำเว็บไซต์อัปเดตให้ด้วย ลงทุนเองหมดเลยนะคะ ออกเงินเองทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ทำป้ายทำหลายอย่างเก้าอี้ด้วย แล้วก็พัดลมด้วย สร้างพีระมิด3 องค์ เงินอีกมากมายนะคะ
ค่ะ
ขออนุโมทนาค่ะ สาธุ อ้าว ทางนี้เรายังไม่เคยเจอกันเลยเนาะ
ไม่เจอดิฉันเจอของอาจารย์ทางทีวีค่ะตลอดค่ะ
เหรอคะ ชื่ออะไรคะ
ตอน ดิฉันเองชื่อพรทิพย์สวัสดิ์พันธ์
ค่ะ
อ่า ตอนนี้ ลูกนายแพทย์พิพัฒน์ชุมเกษียณที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
ค่ะ
ส่วนแพทย์หญิงรักฝันนี่ หมอศัลยกรรมหัวใจที่ราชวิถี
โอ้โหอนุโมทนา
ร่วมทำบุญสร้างพีระมิด
ค่ะ
เพื่อปฏิบัติธรรมเนี่ย
ค่ะ
10,000 บาท แล้วก็ดิฉันกับสามีซึ่งมี
ค่ะ
เจ้าหมาตัวน้อยๆก็เลยไม่กล้าลงมา
อ๋อ
ร่วมทำบุญกับบ้านสวนก่อนในเงินสวดมนต์540
ค่ะ
บาทค่ะ
อนุโมทนาค่ะสาธุ
ดิฉันดูรายการแล้วก็ศรัทธา
อ๋อค่ะค่ะ
ดูรายการตลอดศรัทธา
ค่ะค่ะ
แต่นี้ สองคนนี้เขาแต่งงาน แล้วเผอิญว่าเจ้าตัวนี้ตอนเรียนอยู่อ่ะ
ค่ะ
เขามีเนื้องอกที่รังไข่
แพทย์หญิงรักฝัน
ที่ยังไม่แต่งงานค่ะ
ค่ะค่ะ
พอแล้วก็ถูกตัดเหลือ 20% พอมาแต่งงานมีลูก ก็ไปงอกที่อื่น ก็เลยหลุด
ค่ะ
ดิฉันได้ทำบุญตรงนั้น
ค่ะ งั้นก็ขออานิสงส์เนี้ยอุทิศให้กับ ทั้งจิตวิญญาณ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ของลูกของคุณหมอรักฝัน
ของหลาน ค่ะ
แล้วก็คุณหมอทั้งสองคน
ค่ะ
ให้บุญส่งผลนะคะให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าทั้งในทางโลกและทางธรรม
จะดิฉันจะได้มาอีก
ค่ะค่ะ
ดิฉันตั้งใจจะมาอีกดิฉันกลับลาเลยนะคะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ส่วนลูกสาวอีกคนหนึ่งเป็นหมออยู่ศรีนครินทร์
อ้าวป้าเจร
ดิฉันกลับ
ิญ
เจริญก็ฝากมาน้ำยากับบินโต
ป้าเจริญนามสกุลอะไรจ๊ะ
ป้าเจริญสุริยะเรืองกิจค่ะ
อ๋อแกล้งถามไปงั้นแหละ
ก็ฝากของมานิดหน่อยค่ะ
อะไรคะ
บินโตกับน้ำสบู่น้ำยา
ยังจาน
ค่ะ โอ้เนี่ยป้าจะได้ผิวสวย
สักครู่
ค่ะหมอ
ที่จริงป้าน่ะไม่ต้องเอาของมาแล้วป้าเอามาเยอะแล้วนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ป้ามาใช้แรงดูศีรษะบัวนะของป้านั่นน่ะ
ค่ะ
นั่นน่ะแล้วก็อะไรอ่ะคุณนายตื่นสายดอกไม้ที่รอบๆนะของป้าทั้งนั้นเลยแล้วก็เครื่องมือการเกษตร
ป้าเป็นโรคติดประยางป้าก็หายหมดแล้วก็ดีใจก็อยากมาทำบุญทุกครั้งอาทิตย์ไหนไม่ได้มาก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนอยู่
ค่ะ
ก็อยากมาทุกอาทิตย์ค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันหลังมาเบิกค่ารถที่อาจารย์นะป้าสวัสดีค่ะค่ะอ้าว
ค่ะ อุ้มสิงห์บุรี
หนูวี
เอาซาลาเปามา100 ใบแล้วก็น้ำ9 แพ็ค
น้ำ9 แพ็ค
แล้วบันได
โอ้บันไดอลูมิเนียม
จะได้ขึ้น
สู่สวรรค์
ไวๆ
อ๋อ วันนี้ใครที่ขึ้นดาวดึงส์ได้ก็ขึ้นเองแต่ถ้าหากว่าใครขึ้นไม่ได้คุณวีมีบันไดช่วย
ก็7แล้วไงแล้วอีก 2 ชั้น
ที่ทำ ให้ดีแล้วเนี่ยอาจารย์
ฝึกเอาเอง
ทำให้
วีมาจากไหนจ๊ะ
มาจากลพบุรี
ลพบุรีมาหลายครั้งแล้วด้วยกัน
5 ครั้งแล้ว
5 ครั้งแล้ว
มาด้วยกัน
อนุโมทนา
สา
อันนี้ด้วยกันเปล่าจ๊ะ
ค่ะค่ะ
ของยี100อะ
อะไรจ๊ะ
ซาลาเปา
ชื่อจริงชื่ออะไรจ๊ะ
ด้วยกัน กฤชยานัทเยี่ยมบุญชัย
ค่ะชื่อเล่นชื่อยีนนะคะเอาซาลาเปามาเหมือนกัน100เข้าค่ายด้วยใช่ไหมจ๊ะ
เข้าด้วยอะ
โอ้อนุโมทนาค่ะ
ที่ยินปวดอยู่แล้วก็หายอะ
หายวันไหนจ๊ะ
ก็กลับไปก็หายก็ไม่ปวดเลย
หายตอนกลับถึงบ้านหรือว่าหายตั้งแต่อยู่ที่นี่
หายตั้งแต่อยู่ที่นี่
แล้วก็สัญญาไว้เหรอคะว่าจะมาถากหญ้า
สัญญา จะถากหญ้า2 วัน
นู่นถากตั้งแต่ท้ายให้ถึงนู่น นะจ๊ะอนุโมทนาด้วยที่หายจ้า หนูชื่ออะไรลูก
สมพงษ์ครับ
นามสกุล
เมืองวัฒนะครับ
ค่ะ อยู่ที่ไหนคะ
จะทำบุญอยู่อ่างทองครับ
อยู่อ่างทองทำงานอะไรคะ
เป็นข้าราชการครูครับ
ข้าราชการครูตำแหน่ง
ผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการโรงเรียนทำไมเด็กจังอะ อายุเท่าไหร่ผู้อำนวยการ
จะถึงวันเกิดก็เลยจะทำบุญกับ
โอ้ค่ะ
สร้างพีระมิด
อนุโมทนาค่ะ
ดูอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ก็เกิดความศรัทธา
1,000 ล้านนะคะ ให้ได้กลับมา 1,000 ล้านนะคะวันนี้มีผอ.มาเยอะมากเลย คุณยายชื่อกิมไลนามสกุลอะไรจ๊ะ
พรหมเมธ
พรหมเมธทำบุญ 1,000 บาท นะจ๊ะสาธุ น้องพลอยมาตรงนี้ลูกแล้วคุณแม่หญิงทำไมไม่ออกโอ้โหหนูเก่งยังเลยใส่เสื้อได้ น้องพลอยชื่ออะไรลูก
เด็กหญิง
สกาวรัตน์หนูเอาซองมาให้อาจารย์ทำไมลูก
ที่ก็ใส่บาตรไว้ทุกวันนะคะช่วยกันทางบ้านค่ะกับสวดมนต์
ใส่บาตรไปทุกวัน 499